ค่ะขอบคุณอีกค่ะ ก็อันนี้เดี๋ยวจะ เอ ดี จะบรรยายภาพให้อีกดูนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเอ่อเอ่อเอ่อ
ทุกท่านกำลังหลับ ไม่ใช่
<laughs> ทางทางวิทยาลัยนะคะ หรือว่าเราเรียกเราเรียกว่าซีบ้าเนาะใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด
อะไร
เอ่อไม่ใช่ เอส ไอ บี เอ นะคะ แล้วก็ในห้องเนี่ยจะเป็นห้องประชุมแบบเขาเรียกว่าเป็นเหมือนลักษณะคล้าย theater ก็คือ
อื
slope
ม
อ่า slope นะคะ น้องๆนั่งกันสบายมากเลยเบาะน่าจะนุ่มมากด้วยนะคะอันนี้น่าจะฉายผ่านโปรเจคเตอร์นะคะ
โอ้ยดีจังเลย
ก็อันนี้คือเป็นลักษณะการบรรยายภาพแต่จริงๆเวลาที่เขาบรรยายที่ให้มันเป็นเป็นเรื่องเป็นราว แล้วก็เอ่ออันนี้มันเหมือนบรรยายสดนะ บรรยายให้เพื่อนฟัง เล่าให้เพื่อนฟัง แต่ถ้าบรรยายจริงๆเนี่ยเขาก็จะต้องมีการเขียนสคริปต์ไว้ก่อนนะคะ เพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยมันลงพอดีกับจังหวะการพูดจังหวะตัวละครหรือว่าพิธีกรที่เขาพูดอยู่แล้วเรามีบรรยายเพิ่มเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันในเรื่องของวิธีการอ่านนะคะ ซึ่งเอ่อที่ที่น้องๆจะไปอ่านกันก็คือเอ่อนำเอาวิธีการที่จะแนะนำต่อไปนี้วิธีการอ่านนะคะ ไปใช้กับการบันทึกเสียงลงในแอปพลิเคชัน Read for the Blind หรือว่าถ้าใครอยากจะไปต่อยอดไปถึงโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ใช้บันทึกเสียงก็ใช้วิธีการนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับเอ่อเรื่องของวิธีการอ่านนะคะ ก็รวบรวมมาไว้เป็น สิบ ข้อควรระวัง ในเรื่องของการอ่านหนังสือบันทึกเสียงให้คนตาบอด อันนี้ต้องย้ำนะคะว่าให้คนตาบอด เพราะว่าบางทีหลายๆคนแบบอาจจะแบบมีความรู้สึกว่าทำไมมันจะต้องเอ่อละเอียดหรือว่าจะต้องเป๊ะ แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าหลายๆคนเคยฟังหนังสือเสียงที่อาจจะต้องไปเสียตังค์ซื้อนะคะ ตามแอปตามอะไรหลายๆช่องทางที่ตอนนี้มีหลายแพลตฟอร์มนะคะ ก็อยากจะบอกว่าไม่ได้แตกแทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะคะ เรื่องของเอ่อความถูกต้องชัดเจนหรือว่าหลายๆอย่างเนี่ยในสิบข้อที่รวบรวมมาให้เนี่ยคือได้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 มีโอกาสเอ่อทราบมานะคะว่าตามแอปต่างๆที่มีคนอ่านหนังสือบันทึกเสียงเป็นหนังสือเสียงไว้เนี่ยก็จะต้องมีความถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์แบบนี้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับข้อแรกเลยก็คือออกเสียงให้ถูกต้องชัดเจนนะคะเน้นความเป็นธรรมชาติใครที่ไม่ค่อยได้อ่านออกเสียงก็ลองเดี๋ยวต่อไปนี้ก็เวลาที่คุยกับเพื่อนเวลาอ่านข้อความจากเพื่อนแทนที่จะอ่านในใจนะคะก็ลองอ่านออกเสียงดูหรือว่างานอะไรก็ตามที่ได้รับมอบหมายมาหรือว่ามีการส่งไลน์เป็น งานกลุ่มหรืออะไรแบบนี้แทนที่เราจะอ่านในใจลองอ่านออกเสียงดูนะคะจะได้มีความคุ้นเคยคุ้นชินกับการอ่านจากตัวหนังสือมากยิ่งขึ้นเพราะอย่างเวลาเราพูดคุยเนี่ยเรานึกคำพูดพูดไปเลยเราไม่ต้องมาอ่านตามตัวหนังสือที่เราเห็นแต่การอ่านตามตัวหนังสือที่เราเห็นเนี่ยบางทีเนี่ยมันมันไม่เป็นไปดั่งใจที่เราคิดนะคะมันก็เลยจะต้องคอยดูว่าเอ๊ะตัวหนังสือมันมีอะไรบ้างแล้วเราจะต้องอ่านตามนั้นเพราะฉะนั้นถ้าฝึกอ่านบ่อยๆมันก็จะเกิดความเคยชินกับตัวหนังสือที่เราดูนะคะแล้วมันก็จะเหมือนแบบ สามารถเปล่งเสียงออกมาเป็นคำพูดได้ถูกต้องตรงตามนั้นมากยิ่งขึ้นและนี่ความเป็นธรรมชาติก็คือบางคนเนี่ยอ่านแล้วกลัวอ่านผิดรอเรือลอลิงคำควบกล้ำพอกลัวอ่านผิดก็จะเกรงเกรงปุ๊บก็จะอ่านเป็นอาขยาน นะคะเวลาเราฝึกอ่านเราอ่านไปเนี่ยลองลองฟังเสียงตัวเองดูว่าเอออย่างบางทีเราสมมุติเรามีเพื่อนห้าคนไปยืนพูดแบบเอ่อเรียกว่าแบบ เอ่อไปไปยืนพูดอยู่หน้าห้องเราฟังเปรียบเทียบเพื่อนห้าคนของเราเนี่ยเราก็ยังบอกได้เลยว่าเฮ้ยเสียงคนนี้น่าฟังเสียงคนนี้แบบนี้แบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราได้ฟังเสียงตัวเองเนี่ยเราก็จะบอกได้เหมือนกันว่าน่าฟังหรือไม่หรือว่าจะต้องเอ่อปรับปรุงตรงไหนหรือว่าอุ๊ยดีแล้วเสียงทำไมฉันเสียงเพราะแบบนี้นะคะ ไม่อ่านเร็วเกินไปหรือว่าช้าเกินไปอ่านในจังหวะที่พอดีไม่รวบคำอย่างบางทีบางคนอ่านเร็วเร็วเกินจนฟังไม่ชัดว่าเอ้ยคำนั้นมันมันออกเสียงว่ายังไงนะคะ ไม่ตัดคำไม่เพิ่มคำอันนี้ เราได้หนังสือเลือกเนื้อหาเลือกหนังสืออะไรมาแบบไหนเนี่ยให้อ่านตามที่เขาพิมพ์มาเลย ไม่ต้องไปเพิ่มหรือว่าไม่ต้องไปตัดอันนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะเพราะว่าหนังสือพวกนี้ถึงแม้ว่าเอ่อเราได้พรบลิขสิทธิ์มาเนาะแต่ว่ามันการคุ้มครองในการที่เราเผยแพร่ให้กับ คนตาบอดคนพิการเท่านั้นพิการตาบอดด้วยนะคะเอ่อพิการอย่างอื่นก็ไม่สามารถฟังได้ ดังนั้นในการที่เราจะถ่ายทอดเนื้อหาออกมาเนี่ยมันต้องตรงตามต้นฉบับทุกคำนอกจากว่าหนังสือเขาพิมพ์มาตกพิมพ์มาเกินถ้าน้องๆแบบเป็นหนอนหนังสือหรือว่าอ่านหนังสือเยอะๆก็อาจจะเห็นบ้างเคยเจอบ้างนะคะหนังสือเรียนเนี่ยอาจจะไม่ อาจจะไม่ค่อยเยอะแต่ว่าถ้าหนังสือทั่วๆไปเนี่ยอาจจะเห็นที่ผิด ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ทีนี้ต่อไปก็คือเรื่องของการอ่านเว้นวรรคค่ะเรื่องของการอ่านเว้นวรรคนี้นะคะเอ่อเราเราอ่านเว้นวรรคตามที่หนังสือเนี่ย เว้นวรรคมาให้ก่อน แต่ถ้าสมมติว่าเขาเว้นวรรคมาไม่ถูกที่เว้นวรรคมาไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะลองอ่านแล้วก็ปรับเว้นวรรคใหม่ได้นะคะปรับเว้นวรรคใหม่ได้ทีนี้เอ่อเวลาอ่านนะเราต้องเอาให้แบบบางคนเนี่ยเก็บลมหายใจได้นาน เก็บลมหายใจได้นานแล้วก็สามารถที่จะอ่านประโยคยาวๆได้แต่บางคนก็ไม่สามารถอ่านประโยคยาวได้ทีนี้ก็แบ่งเว้นวรรคให้มันถูกต้องแล้วก็เหมาะสมกับวิธีการอ่านของตัวเองด้วยนะคะ นี่ไม่แน่ใจอ่านอย่างไรให้หาข้อมูล อันนี้คือโดยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นคำที่เราไม่คุ้นชิน สมมติว่าน้องๆแบบบังเอิญอยากจะไปอ่านศึกษาเรื่องประวัติศาสตร์ หรือว่าอยากจะไปอ่านเรื่องแบบเอ่อสุขภาพความสวยความงาม หรือเรื่องของเอ่อศัพท์ที่ที่เราอาจจะไม่ได้คุ้นชินไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวัน พวกนี้ค่ะอาจจะต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ว่าคำนี้ออกเสียงว่ายังไง เพราะว่าเวลาคนตาบอดเอาไปฟังเนี่ย เขาไม่ได้ฟังแล้วก็รู้แค่คนเดียว บางทีเขาไปต่อยอดไปคุยกับเพื่อนไปคุยกับคนในครอบครัว สิ่งที่เขาได้รับก็ควรจะเป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะ ถ้าเรานำข้อมูลที่ไม่ถูกต้องอ่านแบบไม่ถูกต้องเอาไปให้เขาใช้ เอาไปให้เขาฟังเนี่ย มันก็เหมือนฟังแล้วเอาไปสื่อสารผิดได้นะคะ หนังสือหนึ่งเล่ม วันนี้เราได้รับเอ่อ เอ่อมอบหมายนะว่า มาบรีฟกันในเรื่องของวิธีการอ่านหนังสือเป็นเล่ม หนังสือเป็นเล่มก็คืออ่านตั้งแต่ปกหน้าจนถึงปกหลัง แต่ไม่ใช่ว่าอ่านรวดเดียวต้องจบทั้งเล่มไม่ใช่นะคะ เราสามารถที่จะเบรก สามารถที่จะหยุดอ่าวันนี้ไม่ได้อ่านไปอ่านต่อพรุ่งนี้ บันทึกต่อพรุ่งนี้ได้ แต่ข้อสำคัญคือต้องอ่านทุกหน้า ตั้งแต่ปกหน้าจนถึงปกหลังนะคะ ระวังเรื่องการอ่านข้าม อ่านข้ามแบบไม่ได้ตั้งใจ เช่นอะไร พลิกหน้ากระดาษติดกัน อ่านข้ามย่อหน้า อ่านข้ามประโยคเกิดขึ้นได้บ่อยๆนะคะ บางทีแบบท้ายย่อหน้าลงแบบประโยคซ้ำกันอย่างเงี้ย เราก็นึกว่าเราอ่านไปแล้ว ก็อ่านข้ามไป ซึ่งสิ่งต่างๆข้อผิดพลาดเนี่ยไม่ว่าจะอ่านอ่านผิด อ่านเว้นวรรคผิด เอ่อ หรือว่าอ่านข้ามหน้าข้ามประโยค พวกอย่างเงี้ย เราสามารถจะแก้ไขได้ด้วยตัวเอง ก่อนจะแก้ไขนั่นก็คือการฟังทวนนะคะ ไม่ว่าจะอ่านมานานแค่ไหน อ่านแบบ โอ้ เป็นอาสาแบบมืออาชีพมากเลย อ่านมาเป็นสิบปีแล้ว ก็ต้องฟังทวนเพราะว่าบางทีเนี่ย ไอ้คำที่เราอ่านผิดน่ะ มัน มันทำให้ประโยค เปลี่ยนไปเลยนะ อย่างล่าสุดเนี่ย หนังสือเกี่ยวกับ เอ่อ กฎหมาย มีโทษกับไม่มีโทษ แค่ตกคำว่าไม่อะค่ะ อ่า อาสาอ่านตกคำว่าไม่ จากไม่มีโทษกลายเป็นมีโทษไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ ไม่ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาที่เป็นวิชาการหรือว่าเนื้อหาอื่นๆ หรือว่าจะเป็นนิยายอะไรก็แล้วแต่ เราจะต้องฟังทวน การฟังทวนของเราไม่ใช่ว่าอ่านจนจบเล่มแล้วมาฟังทวน เราจะใช้วิธีการบันทึกเสียงทีละย่อหน้านะคะ ทีละย่อหน้าเราก็ฟังทวนสิ่งที่ตัวเองบันทึกไป ถ้าผิดเราก็แก้ไข ถ้าบันทึกไปทีละเยอะๆเนี่ยมันจะแก้ไขยากนะคะ ถ้ามีภาพบรรยายพอเข้าใจ เห็นอย่างไรบอกไปอย่างนั้น เห็นเป็นภาพวาดภาพวาดอะไรนะคะ เห็นเป็นภาพถ่ายภาพถ่ายอะไร ไม่ต้องลงดีเทลเยอะ เดี๋ยวอ่านจะงง เพราะฉะนั้นเริ่มต้นเล่มแรกก็ให้เลือกหนังสือที่มีภาพน้อยที่สุด บางคนบอกว่าโอ๊ยอ่านแบบนิทานอ่านการ์ตูนภาพเยอะ เนื้อหาน้อยสบายไม่สบายนะคะ เอ่อ เนื้อหาเน้นๆเนี่ยอ่านง่ายกว่าที่เราจะต้องมานั่งคิดว่าภาพนี้เราจะบรรยายยังไงนะคะแต่ว่าเรื่องของการ์ตูนเนี่ยยกเว้นเลยเราจะไม่อ่านเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะบรรยายได้ให้คนฟังเข้าใจได้เพราะว่าอย่างยิ่งพวกการ์ตูนสามช่องอะไรเงี้ยเราดูภาพประกอบเป็นหลักนะคะข้อความก็เสริมเท่านั้นเองและยิ่งนิทานเนี่ยมันจะเป็นเล่มเล็กเกินไปนะคะเล่มเล็กเกินไปบางเล่มบันทึกมามีแค่ห้านาทีสิบนาทีและภาพมันเยอะด้วยแล้วด้วยความที่ว่านิทานส่วนใหญ่จะเป็นเด็กเล็กๆฟังมันก็จะมีที่โรงเรียนสอนคนตาบอดอยู่แล้วนะคะ เสียงอ่าเสียงรบกวน วิธีการบันทึกเสียงทำไงก็อยู่ที่ห้องเอ่อห้องห้องของเราเนี่ยแหละค่ะอาจจะเป็นห้องส่วนตัวหรือว่าเอ่อถ้าที่ทางวิทยาลัยมีเอ่อสถานที่อาจจะเป็นห้องที่แบบเงียบๆหน่อยให้น้องๆได้เอ่อเปลี่ยนกันเข้าไปบันทึกเสียงอะไรแบบนี้นะคะเอ่อก็สามารถใช้ได้แค่ระวังอย่าเปิดเสียงโทรศัพท์ไว้เพราะว่าบางทีเสียงแมสเซจเสียงอะไรเตือนเข้ามาเนี่ยมันก็จะแทรกเข้าไปหรือว่าบางทีอยู่ในบรรยากาศที่อาจจะมีเสียงแบบ ดังๆตลอดเวลา อันนั้นก็อาจจะต้องงดไว้ก่อนนะคะแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันมีเสียงแบบสมมติอ่านยีอ่านกำลังอ่านอยู่เนี่ยแหละมันเสียงบรรยากาศดีแล้วเงียบแล้วแต่น้องหมาดันมาเห่าใกล้ๆนะตอนนั้นพอดีน้องแมวมาแง้วแง้วอยู่ใกล้ๆตอนนั้นพอดีก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็หยุดอ่านก่อนแล้วก็ รอให้เขาแบบจะร้องอะไรให้จบเรียบร้อยก่อนนะคะแล้วก็ค่อยบันทึกใหม่โดยลบประโยคเดิมที่แบบอาจจะมีเสียงรบกวนแทรกเข้ามาเนี่ยทิ้งแล้วก็อัดประโยคนั้นใหม่เท่านั้นเองไม่ต้องแบบไปเริ่มต้นไปเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดนะคะเสียงพลิกหน้ากระดาษหนังสืออะไรแบบนี้ก็เช่นเดียวกัน ก็ พยายามให้แบบเข้าเข้าไปในการบันทึกเสียงเนี่ยให้น้อยที่สุดนะคะ การอ่านต่อเนื่องค่ะอย่างถ้าสมมติว่าณวันนี้น้องๆแบบเลือกหนังสือมาละเอ่อลองเอ่อลองเช็คกับทางห้องสมุดแล้วว่ายังไม่มีใครผลิตเอ่อลงทะเบียนจองให้เรียบร้อยแล้วก็จะให้ระยะเวลาประมาณสามเดือนนะคะให้ระยะเวลาประมาณสามเดือนในการที่จะอ่านหนังสือเล่มนั้นๆบางคนอาจจะแบบโหไฟแรงมากมีเวลาช่วงนี้แบบแล้วหนังสือเจอเป็นหนังสือที่ถูกใจชอบมากอาทิตย์เดียวอาจจะอ่านเสร็จแล้วนะคะแต่ว่าที่เราให้เผื่อไว้เนี่ยเผื่อแบบน้องอาจจะไม่มีเวลาหรือว่าถ้าหลังจากนั้นเลือกหนังสือแล้วไม่ถูกใจอ่าอยากจะเปลี่ยนก็แจ้งหรือถ้าไม่มีเวลาอ่านแล้วจริงๆก็แจ้งด้วยเช่นกันเราจะได้ให้อาสาท่านอื่นอ่านนะคะ อ่านต่อเนื่องเนี่ยมันก็มีประโยชน์ทั้งทั้งสองฝ่ายก็คืออย่างประโยชน์กับทางของ อ่าคนตาบอดเขาก็จะได้ฟังหนังสือเร็วขึ้นอ่ะอย่างสมมติวันนี้นะคะอ่าพี่กับพี่อีกอ่ะพี่อีกเป็นคนตาบอดนะสมมติเราไม่ได้รู้จักกันเลยเราไปอ่ะไปไปซื้อหนังสือวันเดียวกันหนังสือเล่มเดียวกันอ่ะสมมติไปซื้อหนังสือเรื่องถ้าเหนื่อยก็แค่ขยับ ไอเราคนตาดีเนี่ย เอากลับมาบ้านอ่านคืนนั้นอาจจะจบเลยก็ได้ แต่พี่อิกที่เป็นคนตาบอดจะต้องเอาหนังสือเนี่ยมาฝากที่ห้องสมุดแล้วก็รออาสาอ่าน ซึ่งไม่ใช่ณวันนั้นที่อาสาจะอ่านบันทึกเสียง แล้วไม่ใช่วันเดียวที่จะบันทึกเสียงได้เสร็จนะคะ มันต้องใช้ระยะเวลาแล้วมันก็ต้องรอคิวในการแบบที่อาสาแบบ จะอ่านหนังสืออย่างคิวเนี้ยอาจจะเป็นคิวที่แบบยี่สิบ สามสิบก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นกว่าจะได้ฟังเนี่ยนาน ถ้าเราอ่านต่อเนื่องมันก็จะได้จบไว แล้วก็คนตาบอดก็จะได้ฟังหนังสือนั้นๆได้เร็วขึ้น เพราะว่า พออ่านเสร็จมันก็จะต้องมาผ่านกระบวนการขั้นตอน นำไฟล์ออกมาเพื่อมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ถึงไปออกให้บริการในระบบอื่นๆด้วยนะคะ ทีนี้สำหรับอาสาเองสำหรับน้องๆเองที่จะอ่านเนี่ย มันก็จะมีประโยชน์ตรงที่ว่าพอเราอ่านต่อเนื่องอ่ะมันก็จะเกิดความเคยชินความคุ้นชินกับการใช้แอปพลิเคชันเกิดความเคยชินกับการใช้เสียงการอ่านออกเสียงแล้วก็ในหนังสือแต่ละเล่มอะค่ะเอ่อมันก็จะมีความยากง่ายแตกต่างกันหนังสือเล่มนึงพอเราเปิดขึ้นมาอุ๊ยเล่มนี้กว่าจะอ่านแบบคล่องปากแบบเอ้ยคำศัพท์หรืออะไรที่ที่มันจะคุ้นชินหรือว่าตัวประโยคต่างๆของคนแต่งคนแปลเนี่ยบางทีกว่าเราจะคุ้นเคยกับวิธีการแบ่งประโยคของเขามันก็ใช้เวลาถ้าเราทิ้งช่วงไปก็เหมือนกลับมาเริ่มต้นใหม่นะถ้าเราอ่านต่อเนื่องอย่างเช่นอ่ะสัปดาห์นึงอาจจะอ่านวันละเอ่อทุกวันวันละหนึ่งชั่วโมงหรืออาจจะสัปดาห์นึงอ่านวันเว้นวันวันละสองชั่วโมงอะไรอย่างนี้ก็ได้แต่ขอให้มันต่อเนื่องนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าจะต้องเช็ครายชื่อหนังสือ อันนี้ก็อาจจะมีอาจารย์ที่เป็นผู้ประสานงานนะคะ เป็นผู้รวบรวมมาก็ได้ว่าน้องๆจะอ่านหนังสือเล่มไหนบ้างนะคะ แล้วก็เราก็จะได้ลองเอามาเช็คให้ ก็คือแนะนำว่าคนนึงอาจจะเลือกออกมาสักสองเล่ม นะคะ มีชื่อหนังสือชื่อผู้แต่ง เอาเอาง่ายๆ ถ้าหนังสือตัวเองไม่มีนะคะ ถ้ามีก็ลองเลือกหนังสือที่บ้านของตัวเอง ถ้าไม่มีเอาที่วิทยาลัยละค่ะ เอาที่ห้องสมุดนะคะ รีบรีบไปจับจองกันไว้ก่อนนะคะ เผื่อหนังสือที่น่าสนใจเนี่ย เดี๋ยวจะมี คนแย่งหลายคนนะคะ ลองลองเลือกมาดูก่อนคนละสักสองเล่ม แล้วเดี๋ยวทางห้องสมุดเนี่ยจะเช็คให้ หลังจากนั้นก็ค่อย confirm เราก็จะลงทะเบียนจองอ่านให้นะคะ จะได้ไม่อ่านซ้ำกัน คือนอกจากจะซ้ำกันเองแล้วเนี่ยจะได้ไม่ซ้ำกับที่เราเคยผลิตแล้ว หรือว่าซ้ำกับที่อาสาคนอื่นเขากำลังอ่านอยู่นะคะ อันนี้คือสำคัญเลย ทีนี้มาแนะนำวิธีการอ่านเพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะ พวกพวกตัวย่ออ่านเต็มนะคะ ตัวย่ออ่านเต็ม อย่างสมมุติว่าถ้าเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน เอ่อ อยู่ๆมีมีคนบอกว่า เออเนี่ยน้องๆมาจากซีบ้า เราก็จะอะไร เอส ไอ บี เอ ก็ยังไม่รู้นะว่าคืออะไร เพราะฉะนั้นบางทีเราก็จะต้องบอกบอกชื่อเต็มเขาไปก่อน แล้วค่อยบอกว่าตัวย่อคืออะไรนะคะ ดังนั้นหลักๆแล้วเนี่ยพวกตัวย่ออ่านเต็มนะคะ ที่มีไปยันน้อย อย่างเมื่อสักครู่เนี่ยเอ่ออ่านชื่อพอดีว่าไม่ไม่ได้ไปดูว่าแบบชื่อเต็มคืออะไร แต่อ่านได้แค่ว่าในพระอุปถัมภ์และมีไปยันน้อยก็เลยต้องหยุดอยู่แค่นั้นนะคะ จริงๆเราต้องไปทำการบ้าน ลืมทำการบ้านในข้อนี้มานะคะ ต้องขออภัยด้วย แล้วก็เครื่องหมายไปยันใหญ่อ่านว่าและอื่นๆ อันนี้ยกตัวอย่างนะ ยกตัวอย่างเช่น เอ่อ เอ่อสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองไทยมีหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นวัด สถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ น้ำตก ทะเล และอื่นๆ แบบนี้นะคะ ใช้คำว่าและอื่นๆ พวกภาษาอังกฤษถ้ามีแบบเป็นกำกับสั้นๆอะไรเงี้ยเราก็จะให้สะกดคำนะคะ เดี๋ยวจะมีตัวอย่าง แต่ถ้าแบบพวกที่อยู่เว็บไซต์นะคะเอ่ออย่าง ดับเบิลยู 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 ดอท คอม Facebook Gmail อะไรอย่างเงี้ย ให้อ่านไปได้เลยนะคะ ให้อ่านไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องสะกดอ่ะ Instagram Gmail Twitter อะไรเงี้ยอ่านได้เลยไม่ต้องสะกด แต่ถ้าเป็นชื่อเฉพาะอ่ะอย่าง เอส ไอ บี เอ อย่างเงี้ยสะกดนะคะ เพราะเหมือนเหมือนเมื่อกี้อย่างอ่านไปพี่อีกยังบอกเลยว่าซีบราม้าลายหรออะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นอันเนี้ยต้องสะกดนะคะ ถ้าหนังสือวิชาการก็จะมีเครื่องหมาย เดี๋ยวอันนี้จะมีส่งเป็นลิงก์คู่มือให้อาจารย์ไปแจกให้น้องๆด้วยนะคะ เผื่อจะได้ดูเพิ่มเติม แล้วก็วิดีโอวันนี้ที่ที่เราได้มีการบันทึกไว้เนี่ยนะคะ ก็เดี๋ยวจะส่ง ต่อให้หลังอาจจะเป็นวันมะรืนนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะไปดูประกอบเวลาอ่านด้วยเช่นเดียวกัน อ่ะอันนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างการอ่าน section แรกของบทความ อันนี้เป็นประเภทบทความแล้วก็จะต้องมีชื่อบทความนะคะ เผื่อว่าน้องๆเนี่ยก่อนจะอ่านหนังสืออยากจะทดลองเป็นบทความก่อนนะคะ มีชื่อบทความ บทความจะต้องมีที่มาให้ชัดเจนนะคะ มีอ้างอิงได้ บทความนี้เขียนโดยใคร มาจากคอลัมน์อะไร นิตยสารอะไร นะคะ หรือว่าถ้ามาจากเอ่อเป็นเว็บไซต์ก็ต้องมีที่อยู่เว็บไซต์มา แล้วก็มีชื่อจริงนามสกุลจริง โครงการ เดี๋ยวตอนท้ายพี่อีกจะมาแนะนำว่าถ้าสมมุติว่าเราจะสร้างสร้างชื่อบทความหรือชื่อหนังสือในแอปเนี่ยจะต้องมีอะไรต่อท้ายอีก เพื่อที่เราจะได้รู้เช็คได้ง่ายว่า อ๋อ บทความหรือหนังสือเนี้ยมาจากโครงการนี้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างการอ่านหัวข้อแรกของหนังสือ ก็จะมีชื่อหนังสือนะคะ มีชื่อผู้แต่ง ถ้าหนังสือมีเอ่อเป็นหนังสือแปลก็จะมีชื่อผู้แปลด้วย มีเลข ไอ เอส บี เอ็น นะคะ เลข ไอ เอส บี เอ็น แล้วก็ข้อความนี้จะต้องมีนะคะ จัดทำเป็นหนังสือ Daisy เอ็น ซี ซี Only โดยห้องสมุดคนตาบอดและผู้พิการทางสื่อสิ่งพิมพ์แห่งชาติ มูลนิธิคนตาบอดไทย เมื่อวันที่ก็คือวันที่เราเริ่มอ่านวันแรกนะคะ จำนวนกี่หน้า อ่านโดยชื่อจริงนามสกุลจริงค่ะ แล้วก็ตามด้วยชื่อโครงการนะคะ ตามด้วยชื่อโครงการ อันนี้หนังสือทุกเล่มจะต้องอ่านเหมือนกันหมดนะคะ อ่านเหมือนกันหมด ทีนี้เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูนิดนึง เอาที่คิดว่า เอ่อ น้องๆน่าจะได้เจอแน่ๆนะคะ ได้เจอ อ่า อย่างอันนี้ อ่า อันนี้เป็นตัวอย่างของการพิมพ์ผิดเห็นไหมคะ ตามที่กำหมายบัญญัติมันจะต้องเป็นกฎหมาย เราก็แก้ไขได้เลยเนาะ แก้ไขได้เลย อ่า อันนี้เรื่องของการเว้นวรรค บางทีเว้นวรรคไม่ถูกที่ทำให้เราอ่านแล้วว่ามันไม่ มัน มันไม่ถูกต้องนะคะ เราก็สามารถที่จะเว้นวรรคได้ อ่า อย่างอันนี้นะคะ Abodo อ่า ภาษาอังกฤษเนี่ย Adobo ไม่ใช่ Abodo Adobo ภาษาอังกฤษ A D O B O เป็นอาหารยอดนิยมของประเทศฟิลิปปินส์ ทำจากเนื้อหมูหรือเนื้อไก่ที่ผ่านการหมักและปรุงรส อ่ะ ที่ผ่านการหมักและปรุงรส อันนี้ติดกันไปเลยนะคะ โดยจะใส่น้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชู ซีอิ๊วขาว กระเทียมสับ แล้วก็วรรคนิดนึง ใบกระวาน พริกไทยดำ นำไปทำให้สุกโดยอบในเตาอบหรือทอด แล้วก็วรรค แล้วนำมารับประทานกับข้าวสวยร้อนๆ คือเวลาเราอ่านเนี่ย เราก็จะรู้แหละว่าแบบ เอ้ย ทำไมมันแปลกๆ อ่านแล้วประโยคมันไม่ได้ มันทำแม่งทำแม่ง เราก็ค่อยมาดูว่า เออ ตรงไหนที่มันเว้นวรรคผิดหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องนะคะ อย่างอันนี้เผื่อใครที่อยากจะอ่านเป็น เอ่อ เรื่องสั้นเป็นนิยายเป็นวรรณกรรมเยาวชนนะคะ เวลาอ่านน่ะไม่ต้องดัดเสียง สามารถที่จะอ่านแบบแค่เว้นประ เว้นจังหวะ เว้นแต่ละประโยค ได้เลยนะคะ อย่างอันนี้นะคะ ฝ่ายนั้นหยุดมองหน้าเหลอหลาก่อนตอบไปตามตรง คุณตาออกไปข้างนอกกับคุณรวินเมื่อกี้นี้เองค่ะ แล้วพวกเขาได้บอกหรือเปล่าว่าจะไปไหน ถามแล้วค่ะ คุณรวินบอกว่าจะพาคุณตาไปหาหมอที่โรงพยาบาล โสภิตาพูดอะไรอีกหรือเปล่า เห็นเด็กสาวยกมือขึ้นเกาหัวยิก เจตจึงรู้ว่าขืนซักไซ้กันต่อไปคงไม่ได้ความ เนี่ยเว้นจังหวะแค่นี้เองนะคะ คนฟังก็จะฟังเข้าใจว่าใครพูดกับใคร โดยที่เราไม่ต้องดัดเสียงนะคะ อ่า หน้าที่เป็นข้อมูลบรรณานุกรมพวกนี้เราไม่ต้องอ่านพวกเครื่องหมายเลย อ่านเป็น เอ่อ เนื้อหาได้เลยนะคะ อย่างข้อมูลทางบรรณานุกรมของหอสมุดแห่งชาติ พระไพศาลวิสาโล ปัญญาใจ กรุงเทพมหานคร Book Dance Studio สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สองร้อยสี่สิบ หน้า หนึ่ง ธรรมเทศนา สอง ธรรมะกับชีวิตประจำวัน เลขโรมันหนึ่ง ชื่อเรื่อง สองเก้าสี่จุดศูนย์สามแปด ไอ เอส บี เอ็น เก้าเจ็ดแปด หกหนึ่งหก เก้าสองแป ดสามเก้าขีดหกขีดหก นะคะ อันนี้ อ่าเดี๋ยวจะให้ดูในส่วนของที่เป็นภาษาอังกฤษที่ว่าเออจะต้องสะกดคำนิดนึง อ่าตรงนี้ อย่างเครื่องหมายอ่ะด้านบนที่เป็นขีดเส้นใต้ที่มีเครื่องหมายคำพูดเปิดคำพูดปิด อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องอ่านเครื่องหมายนะคะ พวกเครื่องหมายเราละเว้นทิ้งไปได้เลย ถ้าไม่ใช่หนังสือวิชาการนะคะอ่าลองดูนะ ดังนั้นการที่เราดำรงอยู่ในฐานะสิ่งมีชีวิตที่สามารถตั้งคำถามว่าทำไมจักรวาลถึงเป็นอย่างที่เป็นอยู่ ถือเป็นข้อจำกัดประวัติศาสตร์ของเราไปในตัว บ่งชี้ว่ามันจะต้องเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์ส่วนน้อย ที่มีกาแล็กซี่และดวงดาว นี่คือตัวอย่างหนึ่งของหลัก Anthropic ภาษาอังกฤษ Anthropic Principle สะกด A N T H R O P I C P R I C I P L P R I N C I P L E อย่างนี้นะคะ ก็คือบอกไปเลยว่าภาษาอังกฤษ แล้วก็อ่านยังไง แล้วก็บอกสะกด อันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างของวิธีการอ่าน หรือว่าเวลาที่เราเจอคำผิดหรืออะไรต่างๆ ที่ในหนังสือแต่ละเล่มเนี่ย บางครั้งก็บางเล่มอาจจะสมบูรณ์ทั้งหมด หรือบางเล่มอาจจะ มีผิดพลาดบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ซึ่งน้องๆสามารถที่ถ้าเราได้เจอได้จับหนังสือเล่มจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะนึกภาพออกได้ชัดเจนมากกว่านี้นะคะ